เวลาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและสำคัญที่สุดในรอบศตวรรษกำลังใกล้เข้ามาแล้วในปี 2023 นี้ สัมมนาออนไลน์แรกแห่งปี 2023 Great Reset and New Start 2020 ถึงล้างครั้งใหญ่และสู่การเริ่มต้นใหม่ในทศวรรษ 2020 มีค่าใช้จ่าย จัดขึ้นเสาร์ที่ 28 มกราคม 66 เวลา 18.30 ถึง 21.30 น.สด และมีเพียงรอบเดียวเท่านั้น สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ LINE ID เสก9599 ยังมีคอร์สสัมมนาออนไลน์ที่ผ่านมาและน่าสนใจอีกหลายคอร์ส คอยติดตามในเร็วๆนี้ ความจริงที่หลายคนกลัว ไม่กล้าที่จะคาดการณ์ยอมรับกับมัน สรุปสาระสำคัญของเงินสำหรับคนทั่วไป 7 ทิศทางสำคัญของแนวโน้มโลกในทศวรรษ 2020 จุดเริ่ม จุดเปลี่ยน และจุดจบระเบียบโลกเก่า ปฏิรูประบบโลกใหม่ในศตวรรษที่ 21 และผู้ที่ต้องการร่วมสนับสนุนช่อง ArjarnSek 5.0 มุมมองบูรณาการ เศรษฐกิจ การเงิน การเมือง สังคม ภูมิรัฐศาสตร์โลก การศึกษา ปรัชญา และพุทธศาสตร์ สามารถทำได้ผ่านเลขที่บัญชีตามนี้ ต้องขอขอบคุณทุกการสนับสนุนจากทุกท่านมาณที่นี้ วันนี้จะมาคุยกันนะครับถึงเรื่องของ Data Analytics นะครับ วิเคราะห์เชิงลึกข้อมูลนะหนึ่งใน Big Data แล้วก็ AI ในอนาคตนะครับ คนรุ่นใหม่จะเตรียมตัวอย่างไรนะครับ นี่ก็นำภาพนะครับเรื่องของอายุและเพศนะครับที่นำมาจากข้อมูลในช่อง YouTube Channel ผมนะซึ่งเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลจากทางด้าน Google นะครับก็พบว่า 28 วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับกลุ่มคนที่ติดตามช่องผมมากที่สุดเนี่ยนะอยู่ในคนรุ่นอายุประมาณนะ45 นะครับจนถึง 64 ปีนะครับถัดมาก็คือช่วงอายุ 25 ถึง 44 ปี และน้อยสุดก็คือช่วงอายุ 13 ถึง 24 ปีนะครับแล้วปรากฏว่ามีเพศชายเนี่ยมากกว่าเพศหญิงนะ 28 วันที่ผ่านมานะครับถ้าเรามองย้อนนะไกลไปอีกนะ 90 วันที่ผ่านมาก็พบว่านะครับ ปริมาณของคนที่ติดตามช่องผมเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะครับปรากฏว่าคนที่นะดูนะน้อยลงนะเมื่อมองย้อนไปในอดีต 90 วันเนี่ยก็คือคนรุ่น อายุ 13-24 ปีนะครับแล้วก็คนรุ่น 25-44 ปีนะครับนะก็แปลว่า 28 วันหลังมาเนี่ยคน 2 กลุ่มเนี่ยเพิ่มมากขึ้น ส่วนคน รุ่นอายุ 45 ถึง 64 ปีและ 65 ปีขึ้นไปไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะถ้ามองย้อนไปอีกนะ 365 วันหรือ 1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ปรากฏว่าเห็นชัดขึ้นนะครับ ว่าคนที่ติดตามช่องผมใน 28 วันที่ผ่านมาเนี่ยมาจากกลุ่มคนอายุ 13 ถึง 24 ปีนี่มากขึ้น และกลุ่มคนอายุ 25 ถึง 44 ปีก็เพิ่มขึ้นนะครับ ในขณะที่คนกลุ่มอายุ 45 ปีขึ้นไปเนี่ยก็น้อยลงนะครับเราพบว่าช่วงเวลานะที่คนดูเนี่ยนะในช่องผมนะครับนะปรากฏว่าจะดูตอนช่วงเช้าๆนะหลังจากไป ตื่นแล้วไปที่ทำงานนะประมาณสัก8 โมงเช้าเนี่ยเยอะอีกทีนึงรอบเที่ยงนะหลังกินข้าวเที่ยงแล้วนะเยอะ แล้วก็อีกรอบนึงก็คือรอบเย็นเลยนะครับ6 โมงเย็นนะทุ่มหนึ่งนะครับอย่างเงี้ยเป็นต้นไปก็จะดูเยอะนะก็สอดคล้องครับว่านี่เป็นกลุ่มคนส่วนใหญ่ก็คือคนไทยนั่นเองนะครับ มันสิ่งหนึ่งที่เรามองเห็นการใช้ข้อมูลนะครับก็คือว่าทำให้เรามองเห็นภาพนะของการเปลี่ยนแปลงนะครับว่านี่คือการเก็บนะ Big Data หรือข้อมูลนะครับจาก AI นะจาก ช่อง YouTube นะครับเขาจะมีการเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วก็มีการวิเคราะห์ให้เราเห็นในเชิงลึกนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างไรนะครับมันคนยุคใหม่นะคนรุ่น Gen Alpha Gen Z เนี่ยนะครับก็มีการมาติดตามในช่องผมเยอะขึ้นนะครับนับเป็นสัญญาณที่ดีที่ผมพูดเช่นนี้เป็นเพราะว่าคนรุ่น Gen Alpha Gen Z เนี่ยถึงแม้จะมีความรู้นะครับทางด้าน AI นะครับ เรื่องของ Big Data เนี่ยดีกว่าคนรุ่น Gen X Gen Y Gen Baby Boom นะแต่ว่าขาดประสบการณ์นะครับทำให้การมองโลกนะความเข้าใจเรื่องของเศรษฐศาสตร์มหภาคความเชื่อมโยงทางด้านเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิศาสตร์โลกเนี่ยนะขาดหายไป นะทำให้การลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยหรือการดำเนินชีวิตต่างๆอาจจะ เกิดความประมาทหรือความรู้ไม่เท่าทันสถานการณ์นะครับนะนี่คือความอันตรายของคนรุ่นใหม่นะ Gen Alpha นะครับแล้วก็ Gen Z นะครับ ซึ่งคนรุ่นนี้นะครับนะจำเป็นจะต้องนะทำงานนะอยู่ร่วมกับพวกระบบ AI นะครับ ปัญญาประดิษฐ์นะหุ่นยนต์ robot นะครับแล้วก็สิ่งต่างๆมันคนรุ่นนี้ ท่านแนะนำนะครับท่านควรจะเรียน STEM นะท่านมีความจำเป็นอย่างมากที่ท่านต้องเรียน STEM เพื่อท่านจะได้มีอาชีพการงานในอนาคตในทศวรรษนี้ทศวรรษหน้านะครับ STEM ก็คือ Science วิทยาศาสตร์นั้นใครที่คิดว่าจะเรียนสายศิลป์หรืออะไรแล้วแต่นะครับทางเลือกของท่านเนี่ยสายวิทย์จะมีมากกว่านะหรือว่าทางเทคโนโลยีนะครับ นวัตกรรมใหม่ๆที่มานะครับอย่าง AI Big Data นะครับ อย่างเรื่องของ robot นะระบบ automation ทั้งหลายนะครับ Internet of Things IoT จะมาท่านเรียนเทคโนโลยีน่าจะมีงานการทำนะเพราะโลกยุคต่อไปทิศทางแนวโน้มมันจะเป็นลักษณะของ สิ่งต่างๆที่ผมพูดไปแล้วนะครับรวมถึงทาง Engineering นะครับวิศวกรรมศาสตร์นะเพราะฉะนั้นใครที่ มีบุตรหลานมีลูกหลานนะครับนะที่มองไปในอนาคตนะถ้าไม่อยากตกงานว่างงานท่านควรจะเลือกเรียนสาขา STEM นะครับ Science Technology Engineering ซึ่งทั้งหลายทั้งปวงนะของการเกี่ยวข้องกับ AI นะครับ robot นะครับหุ่นยนต์นะระบบอัตโนมัติมันต้องใช้คณิตศาสตร์ เพราะว่าอัลกอริทึมต่างๆนะ Machine Learning ต่างๆ Engine ต่างๆที่เขาใช้นะในระบบเนี่ยมันต้องใช้คณิตศาสตร์เป็นภาษาที่สำคัญนะครับ นะแต่อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าคนรุ่นเก่านะอย่าง Gen X Gen Y นะ Baby Boom เนี่ยจะอยู่เฉยๆนะครับและจะสามารถอยู่รอดปลอดภัยได้นะ ในยุคสมัยทศวรรษหน้าหลังจากที่เกิด Great Reset และไป New Start ท่านมีความจำเป็นนะครับที่จะต้องพัฒนาตัวเองขึ้นมานะต้องมีการ up skill re skill คำว่า up skill re skill เนี่ยก็แปลว่าบางอย่างที่ท่านไม่รู้เลยไม่เข้าใจเกี่ยวเรื่องของ AI ไม่เข้าใจเรื่องของ Big Data ไม่เข้าใจเรื่องของ Automation ไม่เข้าใจเรื่องของ Internet of Things เนี่ยนะท่านควรจะแบ่งเวลาไป up skill ไป re skill มีความรู้ความเข้าใจมากขึ้นกับสิ่งต่างๆที่ผมพูดไปแล้วเพื่อจะทำให้สามารถอยู่กับสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ทำให้สามารถรู้ว่าท่านจะต้องลงทุนอะไรจะพัฒนางานอะไรของท่านต่อไปนะหลังจากที่ Great Reset แล้วเข้าสู่ New Start แล้วนะในทศวรรษนี้นะครับ นะจึงเล่าสู่กันฟังนะครับเพราะฉะนั้นคนรุ่น Gen Alpha Gen Z ถ้าเลือกได้ใครมีบุตรหลานใน Gen นี้นะครับให้เลือกเรียน STEM นะครับ ส่วนคนรุ่น Gen X Gen Y นะครับ Baby Boom ท่านต้อง up skill re skill ของท่านให้เข้าใจนะเรื่องของ AI เรื่องของ Big Data เรื่องของ Machine Learning นะครับเรื่องของ Internet of Things นะเรื่องของAutomation ระบบอัตโนมัติต่างๆนะครับรวมถึงไม่ว่าจะคนรุ่นเจนไหนท่านควรจะมองเห็นนะครับเรื่องของ มุมมองบูรณาการทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิศาสตร์โลกนะครับไม่งั้นแล้วเนี่ยท่านจะเก่ง AI นะเก่ง Automation Robot ก็แล้วแต่แต่ท่านจะมองไม่ออกว่ามันเกิดอะไรขึ้นในเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิศาสตร์โลก ส่วนในคนที่เป็นคนรุ่น Gen X Gen Y Baby Boom ท่านอาจจะมีมุมมองทางมหภาคเข้าใจชีวิตแต่ท่านก็จะขาดนะครับมุมมองเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยี AI นะต่างๆนั่นเองท่านยังมีความจำเป็นต้อง up skill re skill นะไม่งั้นแล้วเนี่ยนะท่านจะเกิดแกปนะระหว่างรุ่นนะครับจึงเล่าสู่กันฟังนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ